ไอ้ยอละกะทุกเร็ว
กับ
เดี๋ยวไอ้ไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
เทปตัดกับ
อ๋อเดี๋ยวตัดได้โอเคครับผมอันนี้ก็
โอเคนี่
ตักตักตักขึ้นมาก่อนตักขึ้นมา
คือตัวเดียวถ้าทั้งหมดเราไหวทิ้งไว้นานแรงมันจะมันจะเหนียวอ่ะ
อ๋อ
ลงเล่ประมาณเล่ประมาณกัน
อ๋ออันนี้อยากกินไก่แบบเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ
อืม เด็ดไม่ด้วยเลยวันนี้
เฮ้ยที่เลือกไปนี่แหละ
ครับไม่ค่อยกินเลยครับ เดี๋ยวตักตักโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าอันนี้ลำตาลืมแข้งอ่ะ
โอเค โอเค เฮ้ยปันปันปัน แม่แม่เจ้าเอ้ย
คือเรา เราไม่อยากกินไก่มันแบบ แข็งมาก
อ๋อโอเคครับ
โอเคอ่ะ
เอาไอ้นู่นมาเลยมาเลยใบดาใบดา
เบลล่าอันก็ ใส่ได้เลยนะ
ได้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 ใบดาหรือใบยี่หร่าได้ได้ได้
ก็ใส่ทางนี้เลยนะล้างแล้ว
อ่าได้ได้ทั้งเลยนะ ครับได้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  ได้มันเลยได้มันเลย
เดี๋ยวแบบ
นะ
เด็ด
อ่าได้ใบดาเลย
อืมฮะ
อันนี้แต่ว่าแต่บัดลุง เพื่อนบอกว่าเป็นราปากกวักครับ กินถึง <laughs> ปากวงเลยนะครับก็รสจัดก็ใบดาหรือใบยี่หร่าครับยี่หร่ายังไม่ไปทักหลัง
ครับ
อ่ารสจัดรสจัดเป็ดร้อนนะ
ได้มะ
เป็ดร้อนเป็ดร้อนได้เลยไหม
ถ้ามาเกินกลัวมันหล่น จะเล็บกาอะไรปากวงนะ
ปากกวัก
กาปาก
<laughs> ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคโอเคได้แล้วตักตอนนี้ป่ะ
อ่าได้โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาเดี๋ยวจบเลยกัน
ได้มาไป กลัว
ครับผม
คือถ้าน้องๆนู้นๆทำก็จะได้มากับ
<laughs> อย่าได้หมัก ก็ตัวอย่างสามารถหลดหลดย้อนได้ ครับผมแต่รับแต่รับปากก็สามารถหลดย้อนได้ครับ
ครับอ่าเลือกปีกหนึ่งต้องปีอะไรไหม
อ่า ก็นี่เป็นก็เรียกว่า ปลามิหลังปัดเป็ด ใส่ใบรา
อืม
ครับผม
อืม
กลิ่นนี่ลอยขึ้นมาไอ้จมูกเลยครับไม่จม
อื ม เป็นได้ตลอดยังไง
ครับได้แล้วตลอด แต่เราเราต้นเราไม่อ่อย
โอ้
<laughs> เราต้นกับต้น
ต้น ลูกคลิกลูกเป้งครับ
อ่านี่ลูกพิษกุ๊กเป้งครับ
ขอละ
เกาะตะ นี่คือเป็นตีมาของเกาะตะครับ ตีโมนไม่รู้มีตันมีเป็นอะไรกันตามนายคนหล่อตีโมมาจากไหนอ่าเดี๋ยวไปลาวกว้างครับไปลาวกว้าง ตั้งตีโมตั้งเกาะตะครับเดี๋ยวไปลาวกว้างว่ามันตีมาตีไปมันมาถึงอะไร จริงๆวันนี้ตั้งใจเอาอุ้งข้าวว่ากินกับข้าวแล้ววันนี้
ได้
เดี๋ยววันนี้ว่าเดี๋ยวตักข้าวรังยับมาคิดว่านะ
ได้ได้ผมว่าได้นะ
ได้อ่าก็ได้เลยโอเค
ได้
อ่าได้เลยโอเคเดี๋ยว
เอาค่อยเอาค่อยมาค่อยมา
โอเคเอาเอาเอาก็ได้กลับใช่ไหม
ใส่รอบลงไปเลย
อ่า โอเคครับ
อืม
อ๋อไก่มันเด็ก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 ซึมเข้าไปในใบได้ใช่ไหมครับ
ครับ
หรือว่าให้ใบได้ก็เด็กซึมเข้าไปในไก่
ไอ้เบลล่าเข้าไปอยู่ในก็
<laughs>
โอเค
ครับอันนี้ก็เป็นสูตรดังเดิมแต่ว่า
ชิมมาชิมมา
ชิมเลย
ชิมแล้วกินนะ
ชิมไก่เลยครับ
ไม่ไม่ ไม่เลยเราว่าชิมรสชาติได้ไหม
อ๋อชิมเลยจ้ะชิมชิมชิมเลย
ผมว่าน่าจะโอเคนะ
ชิมเลยชิมเลย ชิมเองเลย ผู้ใหญ่ตากล้องชิมเองเลยครับ
ได้
กันไป
ไม่ต้องปรุงอ่ะ
อ่ะ
ไม่ต้องปรุงอ่ะ
พนันเลยเหรอ
ครับ
โอ้ ไม่ต้องเลยน้ำปลาไม่ต้องเลยเหรอ
ว้าวไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อ น้ำน้ำตาลได้ก็ไม่ต้องเลย
รสชาติเป็นกลางอ่ะ ผมหยอกนะ
โอเค
น้ำตาลได้ได้เลยเหรอ
เออ ไม่บางคนก็ชอบหวานเส้นน้ำตาลได้
เอากรอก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 มาตั้งเดียว
อ่าโอเค ตรงนี้มาตรงนี้มา ตรงนี้อ่าตรงนี้ครับทำให้จมเด่นจัดจัด
ใกล้นอนใกล้แววอยู่เลย
อืมเต็มเลย ไอ้กล้องเดี๋ยวไม่เอาก็ เอาออกไปเลยครับ <laughs> ไม่ความดังกันเลยอย่างอื่น
ออกไป ออกไปออกไป
อ่าท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เมนูอ่า ปลามิหลังผัดเผ็ดหรือว่าปลาดุกทะเลผัดเผ็ด ใส่ใบราหรือว่าใส่ใบยี่หร่าก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว อ่า โควิดก็เคยเคยเคยทำนะครับอ่าหนึ่งเมนูนั้นในในเทปของรายการตีหม้อกอกระทะ อ่า <coughs> ไอ้นู่ก็เรียกว่า กัวใส่ใบจากพลูครับนู่น หรือจะจำไม่ผิด อ่าเป็นปลาดุกทะเลกัวใส่ใบจากพลูใน อี พี ที่เราได้แล้วกับท่านผู้ชมก้าวไปตามเลยก็ได้ครับ อ่าตัวเทปนู้นก็เป็น ปลาตัวนี้ครับเนาะ หลังสั้นกับปีนี้วันนั้นกับปีประทิศแล้วก็กุ๊กปีราวันด้วยให้ไอ้กุ๊กปีราวันด้วยเป็นกุ๊กวันนั้น อันนี้ก็อันนี้ปัดเป็ดกินกันร่องกันมันนี่ครับวันนี้ไม่ก็ก็เหมือนเดิมแหละครับ อ่าไม่ก็จริง <laughs> อ่าไม่ก็จริงไม่ก็เยง ก็ ชื่นท่านผู้ชมครับตั้งตัวประเทศตัวโลก อ่ารับประทานไปปลอมๆกันครับ อ่า ตรงนี้นับเก้าครับกินนับเก้ากินนับเก้า
เราไม่กินเหล้า
เดี๋ยวก็เอาจิ้มเลยจิ้มเลย วันนี้ไอ้อ่า
ผมยิ้มก่อนนะ
อ่าจิ้มก่อนจิ้มก่อน
เป็นเกียร์จังเลย
จิ้มจิ้มเลยครับเก็บเก็บไว้แบบเรือไม่กี่นาทีละ
ปกติ เก็บเก็บเก็บ
ครับผมจิ้มไก่มาเลยจิ้มไก่มาเลย เออจิ้มเลยครับ
จิ้มถังถังน้อยได้ไหมว่าโกยกิน
ไม่ได้เอาตา กูกินอย่างเดียวเลย
ขาดลานน้ำเลี้ยงเลย
เอาเลยครับ
มา
เลย
ลูกเกลือมาลูกเกลือ
เราเกลือมี
ลูกเกลือลูกเกลือ
อันนี้เขาเรียกว่าข้าวรังยศครับผมยังไงตามไปชมเลย
กดไม่ตัน
อ่าข้าวรังยศกดกินไม่ทันครับผม ตอนหลังๆเป็นข้าวรังหยุดครับผม
นี่โอ้ยค่อยยืมเลย
ให้เยี่ยมเลย อ่า
ผม อยากชิมว่ามันความข้าวมันจะลงเรืออยู่ไหม
ครับลองเลย
อ้ำ
อ่ะ
อืม
เป็นเบื้องครับ
หยอก
เป็นเบื้องเป็นเบื้องครับ รสชาติเป็นเบื้องครับ โอ้
ลอยเว้ย
เลยเลยโอเคครับรสชาติเลยเว้ยครับ
คือ
ก็เป็นเบื้องครับ
คือความข้าวมันไม่มีเลย
ไม่มีเลยอ่ะ
ครับ หยอกความข้าวไม่มีเลยใครใครมันเอ่อเละเละปะเนี่ยแต่ว่าความข้าวไม่มี
มัน เคยแบบยำมาตุมนะ
ครับ
อืมคล้ายๆยำมาตุมนะ ก็เทปนี้อ่าเจ็ดนาทีกับห้าสิบสองวิเดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันตัดไปเลยครับ เราตามเมมเลยครับ
หยอก
โอเค
กู
ลองลองชิมเนื้อมั้งลองชิมเนื้อ
กูเรากินมา
ฮะ
กูกินมา
กินเนี่ยเดี๋ยวกินสักก่อนนะ
ห้างมันไหนกันมาผมจบกินแบบ
อ่าฮะครับ คือก็บอกกินนั่งปลาเนี่ยมันจะตามมาวีแกงครับผม
ข้าวก็เพิ่ง เอ่อ
ปึงซิงปึงซีนะครับ
หมาม่าก็เพิ่งวุ้งข้าวไหม
ครับผม ครับ อืม เป็นกาวสร้างยศครับผม แต่ตอนหลังเป็นกาวร่างหยุดครับผมเพราะว่าเปลือง เป็นไปกับ อ๋ออันนี้หลกหลกเกลือคือหลกเกลือกลางบ้านเลยครับนะ หลกเกลือกลางบ้านเลย
อืม ไปเว้ย
ได้ไปเลย